ทำเสร็จแล้วเฉลยเลยเนาะปากกาแดงเลยค่ะ ถ้าถูกก็ติ๊กถูกไปเนาะแต่ถ้าผิดก็ใช้ปากกาแดง กาแก้ไปมากันนะคะ เนาะจะได้ไม่จำอันที่ผิดผิดไป ข้อหนึ่งค่ะ จุดจุดจุด saw Jennifer yesterday อันที่หายไปนี่เป็นประธานหรือกรรมคะ
ห้า
ประธานหายไปเนาะมีข้อไหนเป็นประธานบ้าง ข้อหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สี่เนาะก็ตัดข้อสามออกไปได้เลยนะคะ We saw Jennifer yesterday พวกเราเห็น Jennifer เมื่อวาน She bought ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ประธานหรือกรรม
หก
กรรมเนาะเพราะ bought ตรงนี้เป็นกริยาเป็น verb ต้องเป็นกรรม แล้วอันไหนเป็นกรรมคะ We us our
สาม
us เป็นกรรมเพราะฉะนั้นตอบข้อ สองนะคะ We bought she bought us a cup of coffee ก็คือเธอซื้อกาแฟหนึ่งถ้วยให้พวกเราเนาะ โอเค ต่อไปข้อสอง That's Henry นั่น Henry นี่นะ ก็อะไร ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ประธานหรือกรรม
ห้า
ประธานเนาะ มีข้อไหนประธานบ้าง หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง สาม him สี่อันนี้ไม่ใช่เนาะ เป็นกรรมตัดออกไปนะคะ โอเค ก็เป็น he has got a new car เขาได้รถคันใหม่มาแหละ Shall we go and talk to จุดๆๆที่หายไปประธานหรือกรรม
สอง
กรรมนะคะ เพราะงั้นตอบข้อไหนคะ กรรม
สาม
สามเนาะ him นะคะ him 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 เป็นกรรมนะคะ Shall we go and talk to him ก็คือพวกเราไปคุยกับเขากันดีไหมเนาะ Shall we เป็นการถามเพื่อชวนนะคะ พวกเราไปคุยกับพวกเขากันคุยกับเขากันไหมนะ ไปข้อสามค่ะ ที่หายไปเป็นอะไรคะ ประธานหรือกรรม อืม ประธานเนาะ ประธานเนาะพอซ้อมกี่ยา ข้างหน้าก็ต้องเป็นประธาน ประธานมีข้อไหนบ้าง ทุกข้อเลยเนาะ we it เป็นประธานได้หมดเลยนะคะ โอเค อะไรไม่รู้ saw a movie The Avengers last week จะเป็น we หรือจะเป็น it ดีคะ ดูหนังเรื่อง Avenger เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
สี่
we ดีกว่าเนาะ เอาพวกเราดีกว่านะคะ มันนี่คืออะไร มันดูหนังเรื่อง Avenger สัปดาห์ที่แล้ว ไม่โอเค จะพูดถึงคนเราจะไม่ใช้ it นะคะลูกไม่สุภาพตัดออกไปเด็กห้ามตอบนะ อะไรที่ไม่สุภาพห้ามตอบลงในข้อสอบเด็ดขาดนะคะ มหาลัยไม่ชอบอะไรที่แบบไม่สุภาพ โอเค โอเค ก็คือพวกเราดูหนัง Avenger เนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว Have you seen ที่หายไปก็ต้องเป็น
สี่
กรรมใช่ไหม Have you seen คุณดูอะไรคะ จุดๆๆหรือยัง หมายถึงดูอะไรอะ
หนึ่ง
ดูหนัง Avenger ใช่ไหม หนังกี่เรื่อง หนึ่งเรื่องเดียวก็ใช้ it เนาะตอบข้อหนึ่งเลย Have you seen it ก็คือคุณดูมันหรือยังนั่นเองโอเคต่อไปค่ะ Come to the swimming pool with จุดจุดจุดที่หายไปประธานหรือกรรมเนี่ย
สอง
กรรมอยู่แล้วล่ะเนาะอยู่ซะท้ายประโยคเลยจุด full stop อยู่ตรงนี้นะคะ ข้อไหนเป็นกรรมบ้างคะอืมสามกับสี่เนาะมี us เป็นกรรม เพราะงั้นหนึ่งกับสองตัดไปได้เลย Come to my swimming pool with us มาที่สระว่ายน้ำกับพวกเราสิอันที่หายไปก็ต้องเป็นกรรมหรือประธานประธานเนาะประธานก็ต้องเป็น we เนาะตอบข้อสามเลย We are leaving now พวกเรากำลังจะไปแล้วนะตอนนี้ ไปสระว่ายน้ำต้องรีบขนาดนั้น ต่อไปข้อห้าค่ะ ที่หายไปต้องเป็นอะไรคะตรงนี้ ประธานอีกแล้วเนาะ มีข้อไหนเป็นประธานบ้างคะอันแรก
หนึ่งกับสี่
หนึ่ง
สี่
หนึ่งกับสี่เนาะ อันนี้อันแรกเป็น them มันเป็นกรรม มันตัดออกเลยข้อสองข้อสามก็เป็น they are meeting Robert today พวกเขากำลังจะไปพบโรเบิร์ตวันนี้ อะไรไม่รู้อะจุดจุดจุดที่หายไปต้องเป็นอะไรคะ
เป็นประธาน
ประธานเนาะ เป็นประธาน เพราะงั้น him กับ he อันไหนเป็นประธานคะ
หนึ่ง
he เนาะ เพราะงั้นตอบข้อสี่เลยนะคะ แค่นั้นเอง เพราะงั้นก็ไม่ต้องดูข้อหนึ่งแล้วเนาะ He is having lunch with them นะคะ ก็คือพวกเขากำลังจะกินเออเขาดิ เขากำลังจะกินมื้อเที่ยงกับพวกเขานะคะ โอเค ข้อหกค่ะ ที่หายไปต้องเป็นอะไรคะ ประธานเนาะ ประธาน มีข้อไหนประธานบ้าง
หนึ่งสอง
หนึ่งกับสองเนาะ โอเค They are arriving today พวกเขากำลังมาถึงแล้ววันนี้ I am meeting ตรงนี้ต้องเป็นอะไรคะ ประธานหรือกรรม
เป็นสอง
กรรม เนาะ อยู่หลัง meeting อยู่เป็นกริยาตรงนี้ ก็ต้องเป็นอะไรคะ กรรม
เจ็ด
them เนาะ ตอบข้อ
หนึ่ง
หนึ่งเลย I am meeting them at the station ฉันกำลังจะไปพบพวกเขาที่สถานีนะคะ โอเคค่ะ จบแล้วเนาะ เรื่องสรรพนามประธานกรรมนะคะ ต่อไปมาดูหน้านี้กันบ้าง possessive adjective กับ possessive pronoun ค่ะ มันคืออีหยังใช่ไหม possessive นะคะ possessive มันคือการแสดงความเป็นเจ้าของค่ะ คุณคุณไหม แสดงความเป็นเจ้าของนะคะ มันจะมีอยู่สองแบบค่ะ แสดงความเป็นเจ้าของของภาษาอังกฤษนะ possessive adjective กับ possessive pronoun สองอันนี้มันต่างกันยังไง มันคืออะไรใช่ปะสำหรับ possessive adjective นะคะ มันคือคำแสดง ความคอจุดนี่คือความนะ ความเป็นเจ้าของ แบบมีคำนาม มีคำนาม ตามหลังค่ะ อืม possessive adjective มันจะมีคำนามอ่ะ คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่พ่วงตามมาข้างหลังเสมอนะคะ ในขณะที่ possessive pronoun มันก็เป็นคำสรรพนามค่ะ แสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันเลย แต่ไม่มีนะไม่มี ไม่มีคำนามตามหลังค่ะ ลายมือ teacher Grace ไม่ค่อยสวยนะคะ ขอให้ทุกคนพยายามทำใจให้ชินนะคะ โอเค โอเค นี่คือความต่างนะคะ อีกอันหนึ่งมีคำนามตามหลัง อีกอันหนึ่งไม่มีคำนามตามหลังเลยนะคะ อืมอ่ะ ทีนี้มันมีอะไรบ้างใช่ไหมมาดู possessive adjective ก่อนนะคะ possessive adjective อันนี้เรียนตั้งแต่ประถมแล้วแหละ อย่างแรกเลยคำว่าของฉันก็คือ my นั่นเองเนาะ ของฉันเนาะ ของคุณก็คือ your นะคะ your your sister อะไรเงี้ย พี่สาวของคุณอะไรเงี้ย our ค่ะ our แปลว่าของพวกเราค่ะ our ของพวกเรา their their แปลว่าของพวกเขานะ หรือของพวกมันก็ได้อืมแล้วก็ his ค่ะ his แปลว่าของเขานะ ของผู้ชายหนึ่งคน ต่อไปก็ her ค่ะ her คือของเธอนะ ของผู้หญิงคนหนึ่งนะ สุดท้ายคือ its ค่ะ แต่ต้องมี s ด้วยนะ ระวังด้วย ต้องมี s เสมอนะคะ เพราะถ้า it เฉยๆแปลว่ามัน แต่ถ้า its ตรงนี้จะแปลว่าของมัน จะมีคำว่าของด้วยเนาะ เพราะพวกนี้แสดงความเป็นเจ้าของหมดเลย เพราะงั้นเวลาแปลอย่าลืมแปลคำว่าของด้วยนะคะ ของฉัน ของคุณ ของพวกเรา ของพวกเขา ของเขา ของเธอ แล้วก็ของมันนะคะ อืม คำพวกนี้นะเขาเรียก possessive adjective ค่ะ มันจะต้องตามหลังด้วยคำนามเสมอนะคะ n จุดนี่คือคำนามนะ ในขณะที่พวกนี้ค่ะ possessive pronoun จะเป็นพวกแสดงความเป็นเจ้าของเหมือนกันเลย ของฉันของคุณอะไรเหมือนกัน แต่มันจะไม่มีคำนามตามหลังนะคะ อย่างแรกเลยของฉันจะใช้เป็น mine ตัวนี้ค่ะ ของคุณจะใช้เป็น yours ก็คล้ายๆกันอะคล้ายๆกับ your เลย แต่ว่ามี s เพิ่มเข้ามาเนาะ our ของพวกเราเนาะ แบบ possessive pronoun ก็เป็น our เหมือนกันนะคะ แต่เป็นแบบมี s เนาะ ours their ของพวกเขาหรือของพวกมัน ก็ใช้เป็น theirs ค่ะ เติม s เข้ามาเหมือนกัน his อันนี้ลงท้ายด้วย s อยู่แล้วใช่ไหมเพราะงั้นอันนี้ก็เป็น his เหมือนกันค่ะ ไม่ต้องเบิ้ล s มาอีกตัวหนึ่งไม่ต้องนะ ใช้ s ตัวเดียวกันไปเลยนะคะ
เติม es เหมือนกัน
ไม่ต้องค่ะ อันนั้นคนละเรื่องนะลูก
เอาเอาข้ามผ่าน
her ค่ะ her อันนี้ก็เติม s เหมือนกันนะ hers its มันลงท้ายที่ s อยู่แล้วมันก็ its นะคะ แต่ปกติไม่ค่อยเห็นหรอก จะเห็นแต่แบบใช้เป็นแบบมีคำนามตามหลังซะมากกว่านะสำหรับ its ของมันเนี่ย แต่ก็เขียนเขียนไปไว้ก่อนแล้วกันนะคะ อ่ะคำพวกนี้ก็แปลเหมือนกันเลยค่ะ my ของฉัน yours ของคุณ ours ของพวกเรา theirs ของพวกเขา ของพวกมัน his ของเขา hers ของเธอ its ของมัน แปลเหมือนกันทุกประการเลย ต่างกันแค่พวกนี้ไม่มีคำนามตามหลังค่ะ มันมีคำนามตามหลังก็จริงอะแต่มันมีอะไรตามหลังแทนคะ s นั่นเอง มันมีคำนามตามหลังนะแต่มันมี s ตามหลังแทนถูกปะอืม เพราะฉะนั้นอันนี้จำไว้เนาะ ดอกจันไว้ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ตรงไหนก็ได้ ข้างล่าง ข้างล่างตารางอะมีนาม ไม่มี s นะคะ มี s ไม่มี นาม มีนามไม่มี s มี s ไม่มีนามค่ะ มันจะกลับกันเนาะ หมายความว่าไง ก็คือถ้าเกิดว่ามีคำนามที่ต้องตามมาข้างหลังตรงนี้ มันก็จะไม่มีอะไรคะ ไม่มีการเติม s ถูกปะ your our their อะไรพวกนี้มันจะไม่มี s เนาะ ไม่มีการเพิ่ม s ตามมาข้างหลังนะคะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามี s ตามมาข้างหลังเนาะ มี s ไม่มีนามก็คือมี s เติมมาข้างหลังแบบนี้ yours ours theirs hers พวกนี้ มันก็จะไม่มีคำนามตามหลัง ถูกปะ มันจะกลับกันเนาะ มีนามไม่มี s มี s ไม่มีนามค่ะ เก็ตปะ เนาะ ไม่งงเนาะ โอเค ได้อย่างเสียอย่างนะคะ จะมีทั้งนามมีทั้ง s ไม่ได้นะ เช่น this is อะไรคะ book จะบอกว่านี่คือหนังสือของฉันน่ะ
อืม
อ่ะ อันนี้มีคำนามตามหลังไหม ประโยคนี้
อืม อืม
มีเนาะ ก็คือ
มี
book หนังสือนั่นเองเป็นสิ่งของเป็นคำนามตามหลัง เพราะงั้นนี่คือหนังสือของฉันจะใช้ my แบบนี้หรือ my แบบนี้คะ
มา
ไม้แบบ
my แบบ
adjective
my เนาะ อันแรก my this is my book ก็ใช้เป็นตัวนี้เนาะ นี่คือหนังสือของฉันแบบนี้ ส่วนประโยคนี้ล่ะ this book is จุดๆ อันนี้ก็จะบอกว่า นี่คือหนังสือของฉันเหมือนกัน แต่คราวนี้มีคำนามตามหลังปะ
อืม
ไม่มีเนาะ ไม่มีคำนามตามหลังคือไม่มีอะไรเลย เพราะคำนามอยู่นี่อยู่ข้างหน้านี้แล้วนะคะ หนังสือนี้เป็นของฉัน เพราะงั้นของฉันตรงนี้ต้องใช้เป็น
มา
my แบบไหนคะ
เป็นอะไรดี
mine เนาะ เข้าใจยังว่ามันใช้ยังไง This book is mine หนังสือเล่มนี้เป็นของฉัน เห็นปะ my ก็ของฉัน แต่ my อันนี้ก็ของฉันเหมือนกัน แต่ใช้ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ใช้แบบมีนามตามหลัง ส่วน mine แบบเปลี่ยนรูปอันนี้ไม่มีนามตามหลังนะ โอเค ต่อไปค่ะ Fill in the gaps with possessive adjective my, your, his, her, et cetera ให้ทำอะไรคะ เติม possessive adjective ก็คือพวกแสดงความเป็นเจ้าของแบบไหนคะ
แบบ
แบบมีนามตามหลัง
แบบนี้นะ
อืม แบบมีนามตามหลังเนาะ พวก my your อะไรแบบเนี้ย ที่มันไม่มี s อะเนาะ ที่ไม่ได้เพิ่ม s เข้ามาข้างหลัง ลงในคำพวกนี้เนาะ ในประโยคพวกนี้ถูกต้องเนาะ โอเค เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ข้อหนึ่งจะได้ไปทำเองกันได้นะคะ อย่างข้อแรก Lucy's lost จุดจุด keys Lucy ทำกุญแจอะไรหายคะ เขาพูดถึงใครคะ
ดูสิ
Lucy ใช่ไหม Lucy เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงนะคะ
ผู้หญิง
Lucy ชื่อผู้หญิงนะ ชื่อเพราะขนาดนี้ ชื่อผู้หญิงเนาะ เพราะงั้นก็ต้องเป็นใช้แสดงความเป็นเจ้าของอะไรคะ
เออ
Her ถูกต้อง Lucy has lost her keys เนาะ Lucy ทำกุญแจของเธอหายนั่นเองนะคะ แค่นั้นเองก็ดูข้างหน้าพูดถึงใครนะคะ ก็แสดงความเป็นเจ้าของของคนนั้นเนาะ ลองทำดูค่ะ โอเค สิบสองข้อค่ะ